พอพูดถึงคำว่ามือที่สามเหรอคะ ทุกคนก็จะมองว่าเป็นคนไม่ดี เป็นคนเลว แต่ก็มีคนกลุ่มน้อยค่ะ ที่จะเข้าใจหัวอกคนที่เป็นมือที่สาม ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจริงๆ พอมันพลาดพลั้งไปแล้ว มันก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปค่ะ ก็ต้องสู้กันต่อไป สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ วันนี้เมย์จะมาเล่าเรื่องเหตุการณ์เมื่อสามปีที่แล้วให้ฟัง ตอนนั้นเมย์เพิ่งจะจบม หก ค่ะ แต่ว่าเมย์ไม่ได้เรียนต่อ และเมย์ก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่โตกันมาตั้งแต่เด็กเล็กเลย สนิทกันมาก คนนั้นเนี่ยเขามีชีวิตที่ดีค่ะ เขาได้ไปเรียนต่อ ได้ทำงานดีๆ แถมยังได้สามีรวยด้วย ดีกรีนายทหารอากาศ พ่อแม่เมย์รู้ เขาก็อยากให้เมย์เนี่ยได้ชีวิตดีๆแบบนี้บ้าง แต่เมย์ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตาค่ะ เราจะดีตอนไหนเอ่อจมดิ่งตอนไหนมันก็เป็นเรื่องของโชคชะตาที่เขากำหนดมาให้เราแบบนั้น แต่หลังจากนั้นความคิดเมย์ก็เปลี่ยน เมย์ก็ เลยโทรหาสา บอกว่าสา เมย์ปรึกษาหน่อยว่า เมย์อยากได้ได้งาน อยากอยากเรียนหนังสือต่อด้วยจะทำยังไงได้บ้าง สาดีมากค่ะ สาเขาบอกว่าก็มาอยู่กับสาสิ อยู่บ้านเขาเลย พอได้งานดีๆเนี่ยแล้วก็ค่อย ค่อยออกไปข้างนอก หลังจากนั้นเมย์ก็ได้เดินทางไปกรุงเทพค่ะ ด้วย รถไฟ ฉากนี้เป็นฉากที่แบบเมย์จำฝังใจมากเลยค่ะ เพราะมันเป็นฉากที่แบบโรแมนติกมาก เหมือน นางเอกเนี่ยเดินทางมากรุงเทพ แล้วก็มีเทพบุตรสุดหล่อเนี่ยมารอรับ พอเมย์ลงมาจากรถไฟนะคะ เมย์ก็หอบของพะรุงพะรัง และสายตาที่เมย์ได้ ได้เห็นเนี่ยก็คือตาเปล่งประกาย อบอุ่นมากค่ะ <laughs> แต่ก็อย่างว่าแหละค่ะ คนนั้นเขาเป็นผัวเพื่อน หลังจากที่สาและพี่นัทเนี่ยไปรับมามาอยู่บ้าน แวบแรกที่เห็นบ้านคือแบบ โห บ้านในฝันของฉันนี่นา ฉันแบบฉันอยากมีแบบนี้ ทุกคนดูแลดีมากค่ะ สาดูแลดีมาก ดูแลเหมือนที่เราดูแลกันมาตั้งแต่เด็กๆ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย เมย์ก็ได้ไปสมัครงาน แล้วก็ได้งานทำที่คลินิกเป็นขายคอร์ส เสริมความงามค่ะ แล้วพอเมย์ได้เงินเดือนก้อนแรก เมย์ก็เลยขอย้ายออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์คนเดียว เพื่อที่จะได้ทำงานสะดวก เพราะอพาร์ตเมนต์เนี้ยนะมันใกล้อยู่กับห้างที่เมย์ทำงานค่ะ พรหมลิขิตทำงานค่ะ วันนั้นเนี่ยวันที่เมย์แจกใบปลิวอยู่ พี่นัทเขาก็ได้มาทำงานให้นายที่ห้าง แล้วก็เราก็ได้มาเจอกัน เมย์ก็เลยแกล้งๆบอกเขาว่าขายคอร์สนี้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เอาไปให้สาใช้ เขาก็พูดกลับกับเมย์ว่าพี่อยากซื้อให้เมย์ละได้ไหม ตอนแรกเมย์ก็เขินแล้วก็อายด้วยค่ะเราไปซื้อคอร์สความงามให้เราเราหรือว่าเราหน้าไม่สวยหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ก็มันทำให้เมย์คิดนะคะว่าเอ๊ะเขาชอบเราหรือเปล่า หลังจากนั้นเราคุยกันทุกวันเลยค่ะเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนพี่เขาจะเข้าบ้าน คุยเป็นเหมือนแฟนเลยค่ะ พอหลังจากนั้นอ๋อวันนั้นค่ะเมย์ทำงานอยู่แล้วก็ หลังเมย์เลิกงานค่ะฝนก็ตกหนักมากแต่ว่าเมย์ก็ต้องวิ่งลุยฝนอ่ะไปที่ป้ายรถเมย์ บังเอิญหรือว่าพรหมลิขิตอีกแล้วที่พี่นัทเนี่ยก็ได้ขับรถมาเทียบท่าอยู่หน้าป้ายรถเมย์ค่ะแล้วก็บอกว่า จะไปส่งที่บ้าน เราก็ โอเคไปส่งที่บ้านแต่คำว่าไปส่งที่บ้านเนี่ยไม่ใช่หน้าบ้านอย่างเดียวนะคะแน่นอนค่ะก็คือพี่เขาก็ไม่ได้กลับบ้าน เมย์ก็เลยตัดสินใจค่ะบอกความรู้สึกที่เมย์รู้สึก เมย์ก็บอกเขาไปว่าเมย์รู้สึกยังไงกับพี่เขาตั้งแต่ครั้งแรกที่เมย์เจอ พี่เขาก็บอกค่ะว่าพี่เขาก็รู้สึกเหมือนเมย์เหมือนกัน แต่ว่าเขาก็กลัวว่าสาเนี่ยจะเสียใจแล้วพ่อแม่เขาเนี่ยก็จะดุเขาว่าทิ้งเมีย เมย์ก็เลยถามว่า แล้วพี่ไม่กลัวเมย์เสียใจเหรอคะ หลังจากนั้นค่ะเขาก็โกหกสาว่าเขาจะต้องไปประจำการที่ต่างจังหวัด กลับบ้านได้แค่เดือนละครั้ง และเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทุกวันค่ะ จนมีอยู่วันหนึ่งเราก็มีแพลนว่าเราจะไปกินข้าวกัน เป็นพรหมลิขิตอีกแล้วค่ะเราก็เจอสาขับรถมาที่สาก็ลงจากรถมาค่ะแล้วก็เดินดิ่งเข้ามาหาเมย์ แล้วก็ต่อว่าเมย์ว่าทำไมแกทรยศฉันแบบนี้ ตอนแรกเมย์หูดับค่ะเหมือนแบบไม่ได้ยินอะไรทางนั้นเลยแล้วก็พอตั้งสติได้แล้วก็ ทำได้แค่พูดว่า เราขอโทษ ก็มันทำอะไรไม่ได้นี่คะถูกไหมมันพลั้งใจไปแล้วเพราะว่าเมย์คิดมาตลอดว่า ถ้าเขาเป็นคู่กันเนี่ยเขาก็จะอยู่ด้วยกันแบบนั้น นั่นแหละค่ะหลังจากนั้น สาก็ตัดสินใจหย่ากับพี่นัท แล้วก็ย้ายออกจากบ้านเมย์ก็เข้าไปอยู่แทนค่ะ จนถึงทุกวันนี้ เรามีลูกน่ารักมากเลยนะคะหกเดือนแล้วค่ะ กำลังจิ้มลิ้มเลย เมย์เมย์อาจจะมีช่วงแวบหนึ่งที่เมย์คิดว่า มันคือความผิด แต่ว่า เรายังไงอะคะ ก็เรารักเขาแล้วเขาก็รักเราเราต้องอยู่กับคนที่เรารักถูกไหมคะ
น้องคิดว่านี่คือพรหมลิขิตเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า ถ้า เขาไม่ลิขิตมาแบบนี้เราก็จะไม่เจอแบบนี้
ไม่คิดว่าเราไปทำลายครอบครัวของคนคนหนึ่งที่เขามีพระคุณกับเราอะค่ะ
อาจจะเป็นการช่วยก็ได้นะคะเพราะถ้าสมมติว่าเขารักกันจริงๆอะ ความสัมพันธ์เขาจะเหนียวแน่นมาก
คิดว่าวันหนึ่งอะถ้าหากว่าพี่เขาไปเจอผู้หญิงคนอื่นแล้วทำกับเราแบบที่เขาทำกับสาเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็อาจจะเสียใจแหละค่ะเสียใจแต่ว่าก็ทำยังไงได้ในเมื่อวันหนึ่งเขาหมดรักเราแล้วเขาก็ต้องไปอยู่ดี
อืม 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 น้องอยากจะพูดอะไรกับสา ในฐานะเพื่อนสนิท ในฐานะคนที่เคยขอความช่วยเหลือจากเขา
ก็ผิดแหละขอโทษขอโทษจริงๆ แต่ในเรื่องของความรู้สึกมันห้ามกันไม่ได้ แล้วถ้าพี่นัทเขารักเธอจริง เขาก็อยากจะอยู่กับเธอแต่เขาไม่ได้อยากอยู่กับเธอแล้ว เพราะ
น้องคิดว่าน้องเลวไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ถ้าหากว่าลูกของหนูโตขึ้นหนูจะเล่าเรื่องราวความรักของหนูให้ลูกฟังยังไงคะว่าหนูแย่งเขามาไหมหนูจะเล่ายังไง
ไม่ค่ะ
หนูจะบอกว่าอะไรลูก
ก็บอกว่าเราพบรักกัน
คือผมลิขิต
ใช่ค่ะมันคือพรหมลิขิต